หมอครับหมอครับหลายคนสงสัยครับกระดูกทับเส้นหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทไม่ผ่าตัดมันจะหายขาดได้หรอครับอ่ะคลิปนี้ครับหมอซันมาตอบครับผมบอกเลยว่าหลักการรักษาหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทครับ 90% เขารักษาโดยการไม่ต้องมาตัดมีแค่ 10% ทางที่ต้องมาตัดคำถามแล้วมันจะหายขาดได้ยังไงคุณไปฟังคลิปนี้ฮะบอกเลยนี่เปิดเผยสุดๆนะฮะนี่ฮะไม่ผ่าตัดและยากับฝังเข็มมันจะไปช่วยได้ไงดูครับคุณดูเคสนี้ครับนี่ครับปี 2022 ปี 2013 คุณเห็นไหมครับว่าตรงนี้มีหมอนรองกระดูกมันปิ้นฮะผ่านไป1ปีเห็นไหมครับว่าตรงนี้มันหายไปแล้ว ภาษาอังกฤษครับเรียกว่า resorption ครับหรือ spontaneous resorption disc นะฮะนี่ครับมันมีการหดกลับได้โดยธรรมชาตินี่ฮะหรืออย่างเคสนี้ครับอายุ 48 ปีครับในปี 2000 มีปัญหาในตอน 2013 ครับคนไข้มีกระรองกระดูกปิ้นทุกคนเห็นภาพไหมฮะแล้วมันปิ้นมากครับเสร็จแล้วคนไข้เลือกที่จะไม่ผ่าตัดครับไปรักษาโดยการ bed rest กินยานะครับเป็นเวลาประมาณ 4 เดือนครับผ่านไปครับเวลาผ่านไปมา MRI 3สิ่งที่เกิดขึ้นครับคุณดูครับที่มันปิ้นเมื่อกี้ที่คุณเห็นอยู่ มันหายไปไหนแล้ว เห็นไหมฮะนั่นแหละครับแสดงว่าอะไรครับปกติฮะนี่ฮะคือข้างในของมันครับมันมีพยายามต้องการลดกระบวนการอักเสบอยู่แล้วตรงที่คุณปิ้นเนี่ยฮะการกินยากับการฝังเข็มมันช่วยเป็นเร่งกระบวนการนี้ให้มันเร็วขึ้น เป็นแต่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจนึกภาพปะนี่แหละครับคุณสามารถหายปวดได้ไม่ต้องมาผ่าตัดได้จริงๆแต่ประเด็นคืออย่างนี้ครับในเคสที่ผ่าตัดไปแล้วผมก็แนะนำว่าคุณก็ต้องออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อคุณแข็งแรงไม่อย่างนั้นครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเกิดภาวะหมอนรองกระดูกทรุดตามมาอย่างนี้อันตรายมากๆนึกภาพครับถ้าชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากขนาดเดี๋ยวเจอกันใหม่ที่ตรงนี้ไม่อยากพามาหาหมอซัน สวัสดีครับ